สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกคนมาดูหน้างานโครงการผมเหมือนเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาค่อนข้างนานนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทำโครงหลังคาประมาณ 70-80% นะครับ วันนี้เราทำโครงหลังคาเรียบร้อย แล้วก็มุงหลังคาใส่รางน้ำเรียบร้อยนะครับ หลังนี้ก็จะเหลือการใส่ C Channel นะครับ ก็คือใส่เชิงชายนี่แหละ แล้วก็ติด Viva Board นะครับ ตรงที่มันเป็นแผงสำหรับใส่ไม้ระแนงนะครับ ก็จะใส่ Viva Board เข้าไป งานหลังคาก็จะเป็นอันเสร็จครบ 100% นะครับ อีกประมาณ 2-3 วัน ช่างที่ทำการก่อฉาบก็จะเข้ามาก่ออิฐฉาบปูนสำหรับหลังนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูหลังอื่นๆกันด้วยนะครับ ว่าทำไปถึงไหนแล้วถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ไป หน้างานของเราวันนี้นะครับ วันนี้ช่างปูหลังคาเสร็จแล้วนะครับสำหรับหลังนี้นะ อันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นสร้างนี่ประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ เพิ่งมาถึงตรงนี้เอง ก็ไม่ถือว่าเร็วมากนะครับ 2 เดือนถึงแค่โครงหลังคา แล้วก็มุงหลังคานะครับ หลังนี้ยังไม่ได้เก็บรอยเชื่อมนะครับ เก็บแล้วบางส่วนที่เป็นรอยเชื่อม อย่างนี้เก็บแล้วนะครับ บางจุดก็ยังเก็บได้ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวต้องให้ช่างเข้ามาเก็บอีกนะครับสำหรับรอยเชื่อม ตรงนี้เรียกว่าบ้านทรงโมเดิร์นนะครับเนี่ยบ้านทรงโมเดิร์น หลังคาเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ บุด้วยฉนวน PE นะครับ ฉนวน PE เนี่ย หนาประมาณ 5 มิลนะครับ อันนี้ก็จะช่วยกันในส่วนของความร้อนและเสียงได้นะครับ หัวเสาเนี่ยเรามีแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจนี้ตัวนี้จะช่วยกระจายน้ำหนักนะครับ ให้มันลงเสา ให้มันลงลวดทุกเส้น ตรงนี้ เราก็ต้องเกาหัวเสานะครับ ต้องเอาปูนมาเกาหัวเสา เพราะว่า เสาเนี่ยเราสกัดออกนะครับ หรือว่าเนี่ยมันจะเห็น เหล็กเส้นอยู่นะครับ ก็ต้องเอาปูนที่มันใช้เกาหัวเสานะครับ เข้ามาเกาโดยเฉพาะนะครับ ถ้าเราเอาปูนฉาบ หรือว่าเอาอิฐไปยัดนี่มันไม่ได้ช่วยนะครับ อันนี้มันต้อง ให้ปูนที่มันมีค่าแรงอัดนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้นะครับ เพิ่มความแข็งแรง อันนี้จะเป็นลักษณะของการ เว้นชายนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ช่างยังไม่ได้ตัดชายให้มันตรงกัน ครับ ตรงนี้ ก็จะเว้นชายประมาณ 10 เซนนะครับ เพราะว่าแผ่นเนี่ยประมาณ 2-3 ปี 5 ปี ไอ้ตัวกาวมันก็จะหลุดนะครับ พอมันหลุดแล้วมันก็จะไม่สวยนะครับ ปลายมันเราก็ต้อง เว้นชายไม่ให้มันมีตัว PE นะครับ เห็นไหม PE ก็จะอยู่แค่ตรงที่ มีเหล็กรับนะครับ เวลามันหลุดร่อนออกมามันก็จะได้ไม่ขี้เหร่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราก็ต้องติดเชิงชายไปอีกนะครับ ติดเชิงชายแล้วทำฝ้า ดูจากมุมนี้นะครับ หลังนี้เทพื้นนะครับด้วยแผ่นพื้นคอนกรีต ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นวีว่าบอร์ดนะครับ พอเราติดไปแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ นี่เนี่ย นะครับตรงนั้นนะครับก็คือแผ่นวีว่าบอร์ดนะ เราจะติดระหว่าง ช่องของ นี่นะครับ อาเซนี่นะครับ แล้วก็ตัวบนเนี่ยนะครับก็คือช่องนี้นะครับเราก็จะติดวีว่าบอร์ดนะครับออกมาก็จะเป็นหน้าตาอารมณ์เหมือนหลังสองหลังนี้นะครับตัวนี้เราใช้ความหนา12 มิลนะครับ เพราะว่าเราอยากได้ความแข็งแรงด้วยนะครับถึงแม้จะไม่ได้รับน้ำหนักไม่ได้มีอะไรมาชนแต่ว่าเราก็ต้องติดเพื่อความแข็งแรงครับนี่ติดแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ติดแผ่นวีว่าบอร์ดอันนี้ทาสีทับได้นะครับอันนี้เราติดเพราะว่าเรามีการสอดตัว แผ่น flashing นะครับนี่แผ่น flashing ตัวนี้หลังคาเราก็ได้ใช้เป็นเหล็กถักนะครับเนี่ยความยาวของเหล็กถัก หลังนี้ก็เดี๋ยววันที่5นะครับอีก3วันช่างก็จะเข้ามาก่อช่างชุดนี้ก็มีเยอะพอสมควรก็น่าจะ ช่วยเพิ่มความเร็ว ในการก่อได้เยอะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรางน้ำนะครับ ที่เราติดเข้าไป อันนี้รางน้ำก็ให้ ทางร้านเขา พับมาให้เลยนะครับช่างก็มาติด เนี่ยเราต้อง ใช้รางน้ำขนาดใหญ่นิดนึงนะครับไม่เช่นนั้นเดี๋ยวน้ำไหลไม่ทันนะครับ แล้วเราก็จะเอา ท่อระบายเนี่ยซ่อนเข้าไปในเสานะครับ นี่เป็นหน้าตาของรางน้ำ ดูหลังนี้นะครับ หลังนี้ skim coat แล้วนะครับ skim coat แล้วทั้งหลัง ทำฝ้าแล้ว หลังนี้ skim coat ทำฝ้าแล้ว อันนี้เราเอาดินเข้ามานะครับนี่ครับเอาดินเข้ามาในตัวบ้าน ช่างก็ได้เข้ามาปรับดิน ครับเข้ามาปรับดินในตัวบ้านเพื่อทำการเทพื้นรอบบ้านครับ แล้วก็ปูหญ้า ดูในตัวบ้านนะครับตัวบ้านติดบัวแล้ว ทาสีฝ้าแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ทาสีผนังนะ ผนังนี่เป็นการ skim coat นะครับ เห็นช่างบอกว่ากระเบื้องขาดนะครับ ก็ยัง ทำงานไม่เสร็จ นี่ ห้องนี้ปูกระเบื้องได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ กระเบื้องเรา นี่นะครับ กระเบื้องของเรา ช่วงนี้ก็กำลังปูกระเบื้องห้องน้ำอยู่นะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับในการทำห้องน้ำด้วย ร่องยาแนวด้วยลายที่มันต้องต่อกันนะครับต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้เรา skim coat หมดแล้ว อันนี้ก็เหลือห้องน้ำปูกระเบื้องพื้นทำเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ส่วนหลังนั้นนะครับหลังที่เรากำลังยิง ad ขายอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ ดูหน้าตา เสร็จแทบจะสมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้ก็ไฟ ตกแต่งติดหมดแล้วนะครับ เหลือช่างมา ขนดินที่ถนนนะครับ ขนกองดินนี้ออกไป ไปดูข้างในบ้านกันบ้างนะครับ เสน่ห์ของเราคือความรกนะครับ วันนี้ ช่างมาปรับดินแล้วนะครับ ปรับดินเพื่อปลูกหญ้า ดูดินรอบบ้านนะครับ นี่นะครับคลีนเลยนะครับปรับแล้วดูสวยเลย เดี๋ยวพาเดินดูรอบบ้านนิดนึงนะครับ เหลือรั้วหลังบ้านที่ยัง ทาสียังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้อง รอทาซ้ำอีก นี่นะครับ แล้วก็มี ช่องรอบบ้านนะครับ ตัวฝาบ่อเนี่ยเราก็จะใช้เป็นฝาเหล็กนะครับเดี๋ยวเราเอาฝาเหล็กมาใช้แทน หลังนี้รู้สึกว่าจะ 79.6 ตารางวานะครับถ้าจำไม่ผิด นี่ครับ สวยงามนะครับ พื้นรอบบ้านสวยงาม ช่างก็เทได้อย่างสวยงามนะครับวันนี้เอาดินเข้าแล้ว ก๊อกน้ำ รอบบ้านก็เติมทรายเข้าไป แล้วก็เติมหินเข้าไปนะครับ เรายังไม่เอาหินใส่ แล้วก็ประตูนะครับประตูเพิ่งมาส่งแต่ว่าช่างยังไม่ว่างมาติด แต่จริงๆก็พร้อมขายแล้วแหละนะครับสามารถให้ลูกค้ามาดูได้มาชมได้นะครับ ไฟก็ติดหมดแล้ว นี่ ไฟกริ่งไฟหน้าบ้าน นะครับติดหมดแล้ว ก็จะเหลือเก็บงานพวกเนี้ย เก็บงานอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาฉาบเก็บ นะครับทุกมุมทุกด้าน แล้วก็มาล้างทำความสะอาด ลงหญ้านะครับ ปั๊มน้ำถังน้ำก็ติดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมารอดูวันที่เสร็จนะครับว่าจะสวยขนาดไหน หน้างานวันนี้ของเราก็จะประมาณนี้นะครับก็คืบหน้าไปบางส่วนนะครับหลังที่ใกล้จะเสร็จมันก็จะคืบหน้าช้าหน่อยนะครับส่วนหลังที่สามารถทำงานได้เร็วมันก็จะมีนะครับเพราะว่าอย่างงานโครงสร้างโครงหลังคาเนี่ยมันก็จะไปค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่าหลังที่ใกล้จะเสร็จเนี่ยมันก็แบบเดี๋ยว ช่างนู้นช่างนี้กว่าจะเข้านะครับ มันค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ช่างทีมเดียวในการทำให้เสร็จ ช่างประตูก็ทีมหนึ่งช่างติดบัวพื้นก็ทีมหนึ่งติดสุขภัณฑ์ก็ทีมหนึ่งปรับดินปลูกหญ้าก็ทีมหนึ่งนะครับ ช่างประปาก็ทีมหนึ่งมันก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่นี่เราก็เหลือแค่ติดประตูกับปรับดินเท่านั้น หลังนี้ก็พร้อมโอนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขอบ้านเลขที่นะครับ ขอมิเตอร์น้ำแล้วก็มิเตอร์ไฟ อันนี้ก็สามารถให้ลูกค้าเข้ามาดูโครงการเราได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มยิง ad ไปแล้วนะครับ จริงๆเริ่มแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ทักมาแล้วก็ 2-3 คน เดี๋ยวเราหาลูกค้ามาลงนะครับ ไม่น่าจะเกินเดือนนี้ได้โอนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับหลังนี้นะ แล้วเราก็จะไปเร่งงานหลังนู้นต่อนะครับ ซึ่งมันก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ การปูกระเบื้องห้องน้ำก็ปูยากนะครับ ถ้าปูกระเบื้องห้องน้ำเสร็จกระเบื้องพื้นก็ปูแป๊บเดียวนะครับ ไม่น่าจะนาน ปูกระเบื้องพื้นเสร็จก็ไปปูเคาน์เตอร์ แล้วก็เก็บงานภายนอกนะครับ เพราะหลังนั้นก็ skim coat เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้างานของเรา ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจหลายคนก็บอกว่าไม่ค่อยดีนะครับ ตลาดหุ้นก็ตก ธนาคารก็กู้ยากนะครับ แต่ผมยังยืนยันคำเดิมนะครับ ว่ามันไม่ได้กู้ยากนะครับสำหรับคนที่พร้อมเนี่ยมันก็สามารถกู้ได้นะครับ ถ้าเตรียมตัวมาดีไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าทำขายของออนไลน์หรือทำฟรีแลนซ์ถ้าเตรียมตัวมาดีเอกสารหลักฐานครบเครดิตดีรายได้เพียงพอรายได้หักลบกับหนี้สินแล้วสามารถผ่อนธนาคารได้มีที่ไปที่มาของรายได้ชัดเจนมีการเสียภาษี ตรงนี้มันก็สามารถกู้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราถ้าเจอลูกค้าดีนะครับ มันก็กู้ได้นะครับ มันกู้ไม่ได้เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าก็ รายได้กับหนี้สินหักลบกันแล้วผ่อนอะไรก็ไม่ได้นะครับ บางคนอายุ 50 กว่าปีแล้วนะครับ เงินเดือนหักสหกรณ์หักค่ารถหักค่าอะไรแล้วมันเหลือหลักพันนะครับ มันก็มากู้ก็ไม่ได้นะครับ จะบอกว่าหาลูกค้ายากลูกค้ากู้ไม่ผ่านก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าคนที่อยากได้เขาก็ไม่ได้มีศักยภาพเพียงพอนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจอยากทำบ้านขายนะครับ อยากเรียนรู้ในเชิงลึกดูคลิปของผมแล้ว อยากลงมือทำจริงๆนะครับ แต่ไม่รู้วิธีที่มันละเอียดมันต้องไปทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ก็มาเรียนรู้กับผมได้นะครับ ผมเปิดเป็นคอร์สออนไลน์นะครับ ตรงนี้ไม่มีสอนสดนะครับ อันนี้ก็ไปเรียนในวิดีโอที่ผมอัดไว้นะครับ มีเอกสารที่จำเป็นต้องใช้ให้นะครับ สงสัยตรงไหนก็ถามได้ตลอดนะครับ อย่างคนที่มาเรียนกับผมที่ผมอัพหน้าเพจ Facebook ให้ดูตลอดนะครับ ว่าผลงานของคนที่เรียนเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของคนที่มาเรียนกับผมนะครับ หลายคนก็เป็นเจ้าของโครงการหลายเฟสไปแล้วนะครับ บางคนก็เรียนแล้วยังไม่ได้เริ่มทำก็มีนะครับ แต่ว่ามันจะมีรายกลุ่มที่ไว้ปรึกษาหารือกันนะครับ มันก็เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้คนที่ยังไม่ทำ มีแรงขึ้นมาทำคนที่ทำแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จก็ได้กำลังใจ หรือคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็ได้กำลังใจขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ หรือว่าก็เป็นคนที่คอยให้กำลังใจเพื่อนๆครับ อันนี้ก็จะเป็นสังคมที่มีแนวทางเดียวกันนะครับ มีอุดมการณ์เดียวกันมาคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันมาปรึกษากันนะครับสำหรับรายกลุ่มคนที่มาเรียนนะอันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ